สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้กลับมาพบกันกับ ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับผม มื้อนี้ผมกับน้องเบียร์สิพาพ่อพี่น้องมากิน
ตำหอยแครงจ้ามีแกมกระเทียมโทนด้วยจ้าพี่น้องจ้า
โอเคครับ ครับผม
แล้วก็สะระแหน่จ้า แล้วก็ผักสลัดจ้ามื้อนี้สิมาค่ำแหน่
โอ้ย
จักหน่อยเด้อบ่น้อยแล้วจ้า
มืดแล้วอากาศหนาวเลยครับผม
<laughs> หนาวเลยจ้าเพิ่งเก็บผ่านแล้ว
มาพี่น้องมา <laughs> เก็บอาหารแล้วก็เผามาครับผม
จ้า
มื้อนี้มาพี่น้องมากินน้ำกันครับผม
มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า
หอยแครงโอ้ยพี่น้องครับ โอเคครับ อืม
เนื้อย่างกรอบเลย เกลือมกระเทียมโทนจ้ะพี่น้อง
อืม
หอยแครงก็สะระแหน่นี่เขากันดีดีจ้ะ
มัน ขาดอะไรเนี่ย
อีหลี
อืม ตำ ของนี่ดี
หอยแครงเพียวๆเลยจ้ะบ่มี หยังเกาะ
อืม
บ่มีเส้นบักหุ่งเลยจ้ะพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
อืม หอม
ห่อบ่ <laughs>
หอม
กระเทียมโทนตำนี่คือเก่าจ้ะ
อืมพี่น้อง ครับ อืม ห่อเอาครับพี่น้อง อากาศก็โอ้อากาศกลางคืนนี่ดีเลยพี่น้อง สามบรรยากาศจักหน่อยดีดี
หนาวเนาะ <laughs>
หนาวหนาวหนาวใกล้ๆเจ้าก็อุ่นอยู่เด้เห็นว่าก็ดี
ทวนแล้ว <laughs>
อืมอืม เอาถามตัวกันเนาะ แต่ว่า
อืม
หรือว่าหอยแครงหรือว่าตำแซ่บ
แซ่บทั้งสอง
หนึ่ง
<laughs> หอยแครงกับเนื้อแบบกรอบๆมันหวานจ้ะ
<laughs> ขายของกับ
อันนี้2 กิโลจ้ะ
พี่น้องครับ
อืม มีช่วงหนึ่ง ผักแพง
อยู่นี่ก็แพง
อัน
<laughs>
ซ้ำนี่ หน่อยก็นี่ น้อยๆบ่กี่ต้น ประมาณ4ต้น20 บาทพี่น้อง 4-5ต้น ตอนเราเฮ็ดซีฟู้ดเนาะหน่อยเนาะ
อืม
แพงแรงจ้ะพริกขี้หนูโลละ โลเท่าใดเกาะฮึ แพงสุดน่ะแหม
400
400แม่นบ่400 450มั้ง มีปีหนึ่งจ้ะพี่น้องอู้ยพริกขี้หนู450บ่แม่นว่ามีเงินแล้วสิซื้อได้พร้อมเนาะหนุ่ยเนาะ ต้องจองเด้จ้ะพี่น้องจ๋า
แพงอยู่ครับ
จองเขาแต่ว่า แพงปานใดก็ต้องได้ซื้อเพราะว่า
ก็ธรรมดายาม
ร้านเราใช้พริกขี้หนูเนาะปั่นอันซีฟูด
มันแพงก็แพงนำเนาะ
จองไว้บางเทื่อก็บ่ได้จ้ะ เขาว่ามันแพงหลาย เขาก็บ่เอามา สิเอาแบบน้อยน้อยก็บ่ได้หั้นนะหนุ่ยแบบว่าเขาต้องซื้อยกถุงใหญ่ถ้าสมมุติว่าเอามาให้เรา สมมุติ10 โลจั่งซี้จ้ะ เราเอาแค่2-3 โลจั่งซี้เหลืออีก7 โลบ่มีคนซื้อจั่งซี้เขาก็เสียหั้นนะเขาก็บ่คุ้มเขาเขาก็บ่เอามา แพงคัก หอยแครง เดี๋ยวมากินเผา แต่ว่าต้องตัวใหญ่เลยล่ะ หอยแครงเลือดใหญ่ๆเนาะ เผามันสิหอม อืม <chuckles> แซ่บบ่ <chuckles>
เผ็ดด้วยนะ
เผ็ดเนาะ อืม
พี่น้อง ตัวใหญ่ ที่แรกว่าจะกินกลางวันนะครับบัดนี้เขาเรียกว่า อาหารทะเล กระเด็นอาหารทะเลเลือกกิน บรรยากาศก็นะ นี่ครับบรรยากาศแซ่บๆครับ ครับ ครับ
หนาวเนาะ เป็นตาย้านเสือแท้เนาะ <chuckles>
ข่อยบ่หนาวเนี่ยข่อยอยู่ใกล้เจ้า
อ
อุ่นพี่น้อง
ืม อืมหัวคือคัก <laughs>
อย่างนี้ยังหนาวนะครับเนาะ หนาวมากกันย่างหน่อยก็ย่างไรกันแล้วเขาเนื่อน
<chuckles> ในบ้านอุ่นจ้ะ เสียงลม
จะมันบรรยากาศเนาะ ตอนสมัยเรียนพี่น้อง บอกสู่พี่น้องฟัง
อืม
อยากไปเลาะลิ้น นั่นย่ามนี่ละนานี่ละนาเกี่ยวเขา บอกพ่อบอกแม่ว่า ไปหาตีเขาซอยหมู่ มีแท้ ตีบ่เป็นหรอกแต่ก่อน ทำท่าบอกเพิ่น ไปกินต้มไก่ ไปต้อยหมูอยู่แล้วครับแต่ว่าไปกินต้มไก่นะพี่น้อง เพิ่นมักต้มไก่ได้แต่ก่อน
อื้อฮือ
ไปเลาะกินโน้ตี 2ตี 3ยังมา ลางเทื่อขอพ่อขอแม่นอนอยู่นำเขาเจ้า บ้านหมู่นะ
อืม อืม
บรรยากาศเนี่ยสุดยอดเลยนอนอยู่ปอมเฟืองนะครับ บรรยากาศนี่สุดยอด
บ่คายบ่
เสื้อก็หนาวๆผ้าโอ้บ่ค่ายเด้ อย่าคิดว่าค่าย
อ๋อพ่วงเนาะ พ่วงบ่คายบ่
ครับเพิ่นมัดแบบ มัดเป็นมัดแบบ
อืม
สีเหลืองค่ายไหน
อืม
ทางอุ่น ทางอุ่นแหละ มวนปุ๊บ
ถูกตีบ่ <chuckles> ถูกตีบ่
เนาะ
<chuckles> ถูกตีบ่กลับบ้านดึก
ขอเพิ่นเนาะ
<chuckles>
ขอเพิ่นบ่ มวน บางหม่องก็ไปยิงหนู วิถีชาวบ้านนี่สุดยอดเลย เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วยามไร่นา
อืม
ชั้นที่สิ
อือเนาะ
ไว้หยังไร่นามีปลาขอนพี่น้อง ปลาขอน ไล่นกขุมนกขุมหน้านกหยังล่ะ
อืม
ไล่หนู โอ้ยสารพัดอย่างเกี่ยวข้าวแล้ว เราอยู่ในกินไม้ชาวบ้านเฮาแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ก็สิมีเป็นบางหม่องแล้ว มีเป็นบางหม่องเดี๋ยวนี้ อืม
อืม
ม่วนเลยแต่ก่อน เดือนหงายเนาะพี่น้องเนาะ มันแทบสิบ่ได้เปิดไฟเลยเดือนหงายย่างนี่เห็นขาวๆเห็นกันแบบ มุมๆเห็นแบบคือมันสว่างแบบ นั่นน่ะสมัยแต่ก่อน
อืม อืม
แต่ก่อนบ่อยากนอนเนาะเด็กน้อยทุกคนล่ะ พ่อก็ มันดึกแล้วไหลไปนอน เบิ่งนอนเนี่ยแต่ก่อน
อืม
เป็นวัยธรรมดา
วัยรุ่นบ่
นิดหน่อย มัธยม
<chuckles> อืม แซ่บ อืมเผ็ด อืม คราวเดียวสิปีใหม่แล้วเนาะจ้ะ คราวเดียวอีหลี บ่ให้เราเฒ่าได้จั่งใดเนาะจ้ะ แต่ละมื้อผ่านไปเร็วอีหลี
คนคุมื้อนี้ ร่างกายเฒ่าอยู่แต่ว่า
ใจบ่เฒ่าอะ
คือว่าเจ้าของยังหนุ่มเนี่ย คือว่าเจ้าของยัง คือเห็นการเฮ็ดงานนะครับการเล่นกีฬา ยังคิดว่าเจ้าของเฮ็ดได้คือจั่งวัยรุ่นเนี่ยมันบ่แม่นเด้ ร่างกายมันบ่ไปนำเด้ <laughs> บ่ไปนำในร่างกาย
อืม กินหอยแครงเนี่ย จิ้มผักได้หลายอีหลีเดะ เพราะว่ามัน ตัดคาวกันนะจ๊ะพี่น้อง เนาะ ว่าบ่
อืม แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บพร้อมเผ็ดพร้อม
อืม มาบอกว่าหัวนำพี่น้องนอนบ่หลับ
อืม
ขายของมากก็ดี ขึ้นฮอดพี่น้องมาเว้ากันนี่แหละผู้ใดบ่ทันนอนครับ <laughs>
อืมอืม
จบลง
เร็ว
ครับ เบิดละ
พอดีอะ
สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ พี่น้องก็ ท่านใดกำลังรับชมรับฟังอยู่นะครับเนาะนอนบ่หลับ <laughs> แล้วแต่นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมทั้งสองคนช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป ผิดพลาดประการใดผมสองคนขออภัยนะครับ มื้อนี้เอาส่ำนี้นะครับเนาะมื้อคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอา